สบายดีพี่น้องกินข้าวแรงเลย
กินข้าวแรง
ป่ากินข้าวแรงกับหยังบาทนี่
แกงขี้เหล็กไม่ใหญ่เงิน
ข้าวแรงว่าซ่านสบายยามแรงพี่น้อง
อืม
พบกับซ่องน้องมินนี่พี่น้องเอ้ยมานี่มาสบายดีปะลุงไหมลูก
อันแล้วกินน้ำมังไหม้กูมือบอก อืม จ้า จะมือมาคนคนหนึ่งสาม
แม่น้องเทนคุยกับพ่อน้องเทนบ่
บอก
เอา
คุยกับคนหน่อย
กระปุกตัวหนานั่นแหละกระปุกน้อยมันนี่แหละอ่ะ
ปัดสิว่า
เทนเทน
คุยกับคนหน่อย ฮะ
นี่ป้อนหนึ่งพ่อหน่อยพ่อใหญ่
เอฟซีแห่งการนั่นอยู่ เอฟ ซี แห่งการ ว่าแม่น้องเทน
อาหาร
ปลาบัว
อ่
ข้าชื่อท้อง
เอ้ยมึ
า
ใหญ่
งทำอะไรให้คนหน่อยเด้อกินข้าวก่อนนะ
อ้าว
เอฟซีเรียกเบิ่งอยู่
เอฟ ซีเลยเบิ่ง
ประตูห้าใหม่
อาหารข้าชื่อท้องใหญ่ชื่อมันแห้ง
ไปพี่น้องเขาทั้งครัวเขา
ไปยังไง
มาทางครัวพี่น้องบัดนี้
ไปซื้อให้ มันบอกไปเอง
ไก่เนี่ยเอาจากขา
ฮัลโหลพากันเฮ็ดหยังน้อทางนี้น้อ
สวัสดีพี่น้อง
อ้าวเจ๊กับเราก็มาพี่น้อง
โอ้ย
มา ขอเปิดประตูเขาก่อน
เอาจากขา
น้ำสระบอล อ่า
บ่ยังยังบ่ฮู้กันเปื่อย
อะไรก็มาบ่
ปิ้งไว้และบ่ลูก
พอน้องคิงค้ำพี่น้อง
บ่สิพาไปแกล้งมืออื่นน่ะนะ
สีมืดเนี่ยจังหน่อยเฮาบ่ได้เปิดแฟลชยันแพ้แสงตาซุเพิ่น อืมเปิดดอก
เท่าได
บ่แจ้ง
ปิ้งสองขาสามขา
พาไปแกล้งมืออื่นน่ะนี่นะ
บ่
บ่าวต้าเฮ็ด
ขา
มีแหงใช่ป่ะ
ซับยังบ่าวต้าเนี่ย
เอาช่องซับขาเอาบ่ได้จะมาเฮ็ดนี่คุณจะมาใส่อันนี้
นี่เพราะ อัน เนื้อไก่ ไก่สองตัว
เอาไปแห้งเครื่องโล
ไก่สองตัว
เครื่องโล
ครึ่งโลก็โลก็ได้นะเดี๋ยวนี้นะ
ไก่สองตัวซับ
แล้วกระทงใหญ่
ซับแกงบ่เนี่ย
เออ
แม่โดยแกล้งมืออื่น
ฮะ
โดย
ไปคนนี้
แล้วก็ล่อถามว่า
แกงมื้อนี้สิไว้
สิเอาจากขาไว้ปิ้งยังบ่ได้ยินคำตอบ
ปิ้งใส่ปลาข้าว
เอาเอาโลดสักสามขาสี่ขาเอาใส่
ค่ะโอ้ยสามขาสี่ขาอยู่ใส่
ฮะสาม
เอาเอาไว้โลดนี่เนี่ยนี่สามขานี่ก็ได้
ขาที่สี่ผักไปลงเลยนี่
เอาไว้ใส่
สามขา
อ่าเตรียมพี่น้องเนาะ
เอาทุกอย่างมา
เฮาสิเฮ็ด
บ่ใส่ตะบาทอัน
ใส่บาตรกองบุญ
ใส่บาทกอง
กอง
กอง
บุญ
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 อืม
เฮ็ดตั้งกองบุญเฮ็ดบุญ
ขาเดียว ก็ได้
ให้เฒ่าพ่อเฒ่าแม่มื้ออื่น
สิใส่หยังกันหนึ่งคนโตนเว้านะ
ให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ
อันใส่ผ้า
ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่นั่นแหละเนาะพ่อใหญ่เออ
เออผ้าผ้าเข้าอันนั้น
เอาไปเบิดนั่นแหละ
พี่น้องก็คือจะเข้าใจ
แล้วก็ใส่บาตรกองบุญ
เฮาเฮ็ดกองบุญ
เอาไปเบิดนั่นแหละ
อีกอย่างอันส่องอย่างอีกนะ
ให้เพิ นให้ฮอดจอดถึงเพิ่นให้ลูกให้เต้าอยู่ดีมีแรงแหล้วพี่น้องเอ้ย
เอาไว้ช่องอัน
เออ
เอาตา
เอาเดียวเลยพ่อ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้เพิ่น
เดี๋ยว
เอาไปเบิดนั่นแหละ
เดี๋ยวจะเพิ่มผักเด้อ
เอา
แป๊บเดียวดังเห็ดนะ
เออเดี๋ยวป้ามา
ไปถามก่อน
อ่า
ทำก่อนนะใจหัวมัน
จังน้อยพี่น้องสิว่าเอ้าว่าหันคือว่าเฮ็ดแล้วบัดว่าเอ้าแม่มีก็มาพี่น้องมาแต่โดนแล้วบ่
แม่มาตะเวน
ปาดโธ่ พี่น้องสิว่าคือว่าวังหันก็เฮ็ดแล้ว แต่ว่าตอนนั้นน่ะเฮ็ดก็แม่นพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดรวมเนาะเฮ็ดทั้งพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็เฮ็ดให้ พ่อเฒ่า ตานายอีก เฮ็ดร่วมกันหลายคนว่าซั่นซะแต่ว่าตอนนี้เราเฮ็ดให้เฉพาะเพิ่นสองคนก็คือพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ในเรือนนี่เนาะที่ว่าเพิ่นล่วงลับไปแล้ว ก็ให้ฮอดจอดถึงเพิ่น บ่ได้เฮ็ดรวม
กินลงทุนสร้างมัน
เฮ็ดให้เพิ่นสอง ต่อสองเพิ่นสองเฒ่าเพิ่นว่าซั่นซะ ปาดละบ่าวก็ได้
สบายดีพี่น้อง
<laughs> เป็นจั่งใดสบายดีบ่บ่ได้พ้อ
บ่ได้พอ สบายดีลุงสบายดี
เดือนกว่าๆบ่ได้พ้อกันอ้าตะ
แม่น โดนเติบนั่นแหละ
แม่น บ่ได้บ่ได้คุยกันอีกเดะกับละบ่าวบ่ได้โทรหากันพี่น้องเอ้ยมีแต่คันคิดฮอดกันก็เบิ่งคลิปกัน
บ่ บ่ได้ มีแต่เบิ่งคลิปแล้วก็เห็นได้ยินแต่น้ำร้านสาว
บ่ได้ ได้ยินเสียง
แม่น แล้วแหละ
เป็นยัง
ว่าคันบ่แล้วสิเฮ็ดซอย
เด็ปลาหมึก
สายเกินไปแล้วป่าแล้ววะขอบใจหลายๆจ้ะ
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกยัง
ปลาหมึกบ่เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวเจ้า
ตา
ได้
ปลาหมึกย่างเลย
เด้อให้ลุงมาฟังเลย เคยลาว่าสิแล้วแล้วว่าซั่นแต่ว่ายังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
เล่เล่ให้ป้า เอาขาเดียว
เดี๋ยวนั้นได้ปลาหมึกนะป่าหั่นนี่บ่
เล่
เออหั่นคุณเอา
เอาขาเดียว
ปีเออปีมันกันจุกไว้เอาขาเดียว
ซอยกันเนาะคนละไม้ละมือเพื่อสิให้แล้ว
เอาขาเดียวผักได้หันไหนเอาผักไว้บ่
แม่ ขาโล ขาเดียวมา
จะปรุงว่าและไก่เจ้านี่นะ
คนปรุงแล้วบะหุงผลจากนานเปื่อย
นานเปื่อยเอียง
ฮะ
ถดล่วงล่วงเพราะว่าไก่เอาหาเที่ยหาตอนไก่บ่เห็นว่าได้ใส่
อันนี้ปะ
บ่ไอ้ไอ้มี
บัดนี้มาหุ้งซุปไก่หังเอาลง
บ่บ่ได้เอาไก่ลง
เปื่อยพอดี
ทางนั้นก็เบาหมีพี่น้องเบาหมีเพิ่นสิแกงไก่ทางนั้น
โอ้ไปทาง
บ่เอาไปเอาลงน้ำกันนั่นแหละยาย มันซุกแล้วจะกินโลดบัดนี้มาหุ้งซุปกับไก่บ่ทันเอาลง
มัง มังหุ่งเลยสิเปื่อยกว่าไก่
อีหยังมันพ่อมันบ่นี่
อืม
ถือไปแล้ว
อันนี้ก็
เอาถือไปห่อกระโต๊ะ
ปีกมันค่อยว่า
แม่ข้าง
ฮะค้างบ่
ข้างมันก่อน
แล้วก็ตุ้มแล้วเรา
อืม
ขนาดข้างก็โตสับเลยเนาะ
ไปใส่
กระด้ง
เย็นในทะเลบ่กล้าใกล้เนาะ
เอาอ่ะ รุ่นกระด้งโลด
ยังกิน
เอามาให้คอย
โตมันกินคิงคองเด้
มันเป็นนัวกับอันรสดี
ยานแต่มันกินเฮาเลยไงเลย
เป็นนัว เอ้าเห็นบ่หนังคิงคองกินคิงคอง
ก็จะมามักไก่ไว้ปิ้ง
ใส่ยังให้ซอย
อืม ยังไงสอย
มียังเบาต้า
ดำ
สอยอย่างนอน
บ่มีของหินน้อยลายหน่วยบ่
เข้ามาเข้ามา
หน่อย
ถ้าจะพาครึ่งเด้อ
สองเลยดิ
เออ
เห็ดหยัง
อ่าถึงเลยเนาะ
เอาหั่นปลาหมึกก่อน
พ่อใหญ่ไก่พ่อใหญ่มาแล้วบ่
ลูกให้ความ
พ่อใหญ่มาแล้ว
ยังยังโคย
หั่นปลาหมึก
ได้แต่สาโขกเขาก็ได้
อันเฮ้ยเฮ้
<laughs> พ่อใหญ่ไก่พี่น้อง
ยพ่อข้างในบักเคนเฮ้ยพ่อแม่บักเคนไปน่ะ
เอาคือบอลงไปเอาอยู่วัดโลดครับ
ว่ามันบ่มีผู้มือเอา
เพราะว่ากองบุญมันมีส่วนเนาะ
มันก็มีหมด
แล้วแบบว่าเพื่อนบ่ได้เอาเก็บขึ้นใจเบิร์ดเด้ก็ไปเอาจาก
ยัง
นั่นแหละ เขาไปเอาโลดแล้ว
ตักน้ำไหมฮะแนนไปละ
ไปเอาอยู่วัดเนี่ยพ่อจะพูดกันอยู่
ท่านจะน้ำ
เพราะว่ากองบุญมันมีครบอยู่แล้วแต่เพิ่นบ่ได้เก็บขึ้นเบิร์ด ตอนมาเก็บจักอันไหนพอบ่พอก็บ่ได้ตรวจสอบ
มีดมาคอยดู
ใช่แล้วก็ไปซื้อเอาคันมันมีขาย
มีอยู่ดอกโคกก็จะขายอยู่
อีหยัง
โคกใส่กล่องบุญมามาบ่ครบ
โอ้ยดีบ่
คนละหมออะไร คนละอันนี่เนาะ ต้มเป็นน้ำซุปอันนี้เด้ น่ะ
อืม
ว่า ทางนอกก็มีผ้าขาวพี่น้องคนนะ
ก็สิมีผู้อันเสียบพัวพัวเฮา
<laughs> เสียบเสียบพัวพัว ป่าเรา พี่ขาวพี่น้อง กับข่าวเฮาก็คือว่าแล้วคล้ายขาดขนาดแกงไก่เนาะ แกงไก่ แม่นแล้วก็ต้มปลาแล้วก็ลาบซอยปลาขัวหมูพี่น้องสมผัก
เมนูของเฮามื้อนี้นี่แหละพี่น้อง
บอกกินหลายดอกเนาะกินแล้วนอนเนาะ
อิ่มหนึ่งแล้วบ่ไร
<laughs> จนอิ่มไปแล้วเนาะป่ะ กันสิยาเป็น
ไก่นะแต่แต่มือน้องกันจะโชว์มาเลย
กินข้าวสามัคคีพี่น้องญาติพี่น้องมาตุ่มห่วมกัน
มือมือน่ะบ่ได้แดงนี่นะ
บรรยากาศ บรรยากาศ
ตอนแรกกินหน่อยเดียวแต่ว่า
ทางเฮาอ่ะยังยังจางอยู่อันนี้มัน
ไปผ่าและและ
นั่งแล้ว
มาแต่เย็นกู
มาแต่เริ่ม
หาทางอย่างเมื่อแล้วเนาะ
เมื่อไหร่ผ่าหน้าของเขาได้หนามันจะบวค่ำยังฉุดอันนี้
มาแต่บ่ค่ำถ้าเรามาเฮือน
ยัง ว่าบ่เมื่อกับเมื่อไปปลาทงเอาทงมือไป
ว่าเขาจะมุน
มันได้พี่น้องเอ้ยกินข้าวแรง
อ่อน
แก้ม
มุนรวม
พร้อมพร้อม
บอก แม่นาง คือแบบมุนรวมมันเป็นคนใหญ่
นี่
น่ะพอไปวะ
นี่ก็อ่อนเนาะ
ผมมาเหาะมาถึงกะ
โทรเอาเด้อ
คำบอกเห็นบ่เห็นถ้าเป็นยังว่าบ่เห็นอีพอพายแล้วก็ลงมาแทงกันจะลูก
นี่ยังเห็ด
เวลา
กระลายแล้วลงมาแต่เดิม
รถพี่น้องรถจอดกันเต็มอยู่ บรรยากาศเนาะ มื้ออื่นสิเฮ็ดบุญนำแม่ใหญ่ ก็เลยลูกหลานก็เลยมา ตุ้มโฮมกัน ใส่เบิ่งลองเบิ่งหน้าบ้านมี มีคนอยู่อยู่บ่เนาะ เออมีอยู่ มืดพี่น้องเอ้ยมืดมืดมืด กลับมาพี่ มันมืด
เฮ็ดลายหมกเฮ็ดผักแค่นั้นบ่
เศร้านะ เปิดคนทำน้ำประมาณเศร้าอ่ะ
บ่ให้มันเรือผักแค่
โอ้ยหน่อยนั่นแหละ
ได้ล่างเด้อนี่
มาเยอะ
อันตรายเลยนี่
ความปากมันนะ
ขาวแน่นอน
หน้ามันงามหน้ามันไป
แสนหา
แสนเศร้าแสนหา
โอ้ทางในเขาเจ้ามีขัวแมงช่อนได้อยู่นี่บ่มีบ่
มืดนี่เลยคุณครับ
บ่มี
บุมาก
เต็มตกแล้ว
แต่ก็บอกกิน
โอ้พูดเมงต้นก็ไม่กูหัวหนึ่ง
ไป
ดำไม่หัวหัวหนึ่งทอง
ฟ้า
กินลูก
บุมากบ่เคยกินนะเสือ
ไทยก็ออมมันก่อนนี่นะ
เออมาเสียที่นั่น
ก็ออมก็เป็น
แต่งงานแล้วเลย
เดี๋ยว
จัดงานแล้วส้มเลยนะ
จ่อยบ่
ส้มว่ะ ลงเป็นทะเลมันเป็นส้มนะส้มจัดงาน
โซโซโซมโซ
ขึ้นละสามสี่เถื่อเอง
เศร้าสองแรงสี่
ก็เลยพี่น้อง
จบงานเลย อยากมากจบงานแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเฮ้ยทำที่เฮ้ยต้มเฮ้ย
คลิปนี้ก็สิขอเก็บไว้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้องขอบใจเจ้ากูทุกคนที่เข้ามาเบิ่งจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ FC ฮักแพงทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเบิ่งช่องน้องมินนี่ไปแล้วพบกันคลิปหน้าสบายดี